แต่งตัวกำลังจะไปหาหมอผู้หญิงนะทุกคนแบบ Frauenarzt อะไรเงี้ย เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องที่ไปผ่าตัดมาใช่ไหม แล้วก็หมอหมอนรีเวชคนเดิมของเราเขาเสียชีวิต เราก็เลยต้องไปหาหมอคนใหม่ แล้วยาที่กินมายาคุมที่ต้องกินทุกวันนะนะตลอดสองปีมันครบพอดีก็เลยต้องไปหาหมอคนใหม่ แล้วเรามีเหมือนมีก้อนที่เต้านมอะไรเงี้ย ก็เลยจะไปปรึกษาว่าเออมันเป็นแบบก้อนอันตรายหรือเป็นก้อนธรรมดาต้องกังวลหรือต้องผ่าตัดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมเยอะมาก คือไปหาหมอเสร็จก็ต้องไปถ่ายรูปต่อ เพราะว่าจะเอารูปไปสมัครแบบติดใบสมัครงานสมัครงานใหม่อะไรเงี้ยนะ ก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างกิจกรรมเยอะเวอร์ ก็เลยวันนี้แต่งหน้าเข้มนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปนะไปหาหมอกลับมาแล้วนะทุกคน ก็คือไปตรวจนั่นแหละที่มีก้อนที่เต้านมใช่ไหม เขาก็บอกว่ามันเป็นแบบเนื้อแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อไม่ไม่ไม่ร้ายแรงอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาแนะนำให้ตรวจชิ้นเนื้อ เราก็ถามเขาว่า ไม่อยากทำอะไรเงี้ย ไม่อยากเจ็บตัว เขาบอกว่าแบบเออมันไม่เจ็บหรอกนู่นนี่นั่น เราเป็นพยาบาลแท้ๆก็ไม่อยากทำเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเคยทำก็ไม่เจ็บหมอนะ แล้วก็เหมือนถ้าเกิดเราปฏิเสธเขาก็บอกว่าปฏิเสธได้ แต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงเองว่าถ้าเกิดมันเป็นเนื้อร้ายขึ้นมาเหมือนเราไม่ได้ตรวจมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเขาตรวจบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่น่ากลัว แต่ว่ามันก็ตรวจเนื้อชิ้นเนื้อมันก็จะแน่นอนที่สุดใช่ปะล่ะ ดูจากภายนอกกับตรวจชิ้นเนื้อมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตรวจข้างล่างตรวจมดลูกตรวจอะไรที่เคยไปผ่าตัดมาเขาบอกว่าแบบทุกอย่างโอเคดี แล้วก็เขาจะเปลี่ยนยาคุมให้ใหม่เป็นแบบที่มีเอสโตรเจน แล้วก็ให้กินแบบว่าสามเดือนหยุดหนึ่งอาทิตย์ให้มีประจำเดือนอะไรเงี้ย เหมือนให้มีประจำเดือนทุกสามเดือน ทุกวันนี้คือไม่มีประจำเดือนเลยใช่ป่ะ มา มาสองปีแล้ว แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนให้มีทุกสามเดือนอะไรเงี้ย เขาบอกว่ากลัวว่าถ้ามีทุกเดือนแล้วเดี๋ยวจะปวดท้องอ่ะ ซึ่งเราอ่ะไม่ได้ปวดท้อง แต่ว่าก็ดีเหมือนกันที่มันไม่ต้องมี เราก็ไม่ได้บอกหมอหรอกว่าไม่ได้ปวดนะ แต่ว่าก็ต้องกินยาคุมต่อไป แล้วก็แล้วก็เขาบอกว่าถ้ากินยาคุมสามเดือน แล้วก็ปล่อยให้มีประจำเดือน แล้วก็ค่อยไปหาเขาอีก แล้วก็ตรวจดูว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วที่ตรวจชิ้นเนื้อก็ต้องไปมาลืนอีกรอบนึง เพื่อไปคุยเตรียมตัวตรวจชิ้นเนื้ออะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำในวันเดียวกัน ก็ต้องไปคุยก่อน คุยเรื่องราวก่อน แล้วก็จะได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวอันนี้เขา แล้วก็เนี่ยกลับมากินก๋วยเตี๋ยวง่ายๆนะลูกชิ้นปลาที่ทำเมื่อวาน ลูกชิ้นปลาแต่ว่าเนื้อเป็นเนื้อเนื้อวัวนะ ทำอะไรกินง่ายๆเพราะว่ารีบเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายรูปต่อ จริงๆอะไม่อยากไปแล้วเนี่ยเหนื่อย แต่ว่า คุยกันไว้แล้วไง ก็เออไปก็ได้ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราหมดเลยนะ ที่แฟนจะต้องขับรถไปให้นะ แฟนจะกังวลมากเรื่องก้อนเนื้อที่เต้านมเนี่ย วันก่อนแฟนจับมือแล้วก็พูดว่า แบบรู้ว่าเธอไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเราไม่ได้คิดอะไร เราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายนะเอาปะค่อนข้างรู้สึกว่ามันไม่ใช่เนื้อร้ายอะไรเงี้ย แฟนจับมือแล้วก็บอกว่าแบบเธอดูไม่กังวลแต่ว่าฉันกังวล แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่ข้างเธอ แล้วแบบ เงี้ยเหมือนจะพาไปตรวจมันจะดูแลอะไรเงี้ย แฟนกังวลนิดนึง แล้วก็เรื่องถ่ายรูปอะ เราไม่ได้คิดว่ามันสำคัญ ไม่ได้คิดว่ามันเราต้อง ถ่ายเลยนะ แต่ว่า แฟนบอกว่าไปถ่ายที่ร้านดีกว่าอะไรเงี้ย เราคิดจะถ่ายเองด้วยซ้ำ แล้วก็แฟนก็พูดว่า จริงๆอะรูปอะเขาไม่ได้บังคับว่าต้องใส่เข้าไป แต่ว่าแบบหน้าตาเธอสวยนะ เธอควรจะใส่ไว้เพื่อเป็นแบบว่า คะแนนบวกนิดนึงที่จะไปสมัครงานนะนะ นี่บอกว่าเขาไม่สนใจเราว่าฉันหน้าตายังไง เขาสนใจว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ทำงานอะไรเป็นบ้าง
ไปถ่ายรูปเสร็จมาแล้วนะ เปลี่ยนเสื้อคลุมเป็นแบบว่าภูมิฐาน มีภูมิฐานนิดนึง แล้วก็ไปถ่ายรูปมา รู้ป่ะทุกคนเสียไปเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ยูโร ได้แค่ไฟล์รูปหนึ่งรูปนะ ไม่ได้รูปที่ปริ้นมาด้วยนะ แพงมาก ยี่สิบห้า ยูโร เราบอกแฟนว่าเออถ่ายเองก็ได้อะไรเงี้ย แล้วรูปก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเราไม่สวยหรือยังไงไม่รู้ แต่รูปก็ไม่ได้ออกมาสวยถูกใจเราเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูว่ามันยี่สิบห้ายูโรนี้ไปถ่ายที่ฟูด้านะ แต่เคยที่ถ่ายถ่ายที่บาซาซุงเงนนะ อันนั้นถ่ายเป็นรูปเล็กๆ เอามาติดบัตรอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้มั้ง อันนั้นมันประมาณเก้าหรือสิบ สิบถึงสิบห้ายูโรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่ฟูด้าแพงกว่านะ แต่แฟนบอกว่าที่นู่นถ่ายสวยกว่าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวจะลองถ่ายเองด้วย บอกแฟนว่าถ่ายเองก็สวยเหมือนกันนะ ไม่ยอมเชื่อนะ นางบอกว่าแบบข้างหลังมันดูไม่เป็นแบบมืออาชีพอะไรเงี้ย นี่ก็บอกว่าแบบ ChatGPT ช่วยได้ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนอะไรได้หมดนะ เดี๋ยวมาลองดูว่า รูปที่เราถ่ายเองแล้วมาเปลี่ยนพื้นหลังเองเนี่ยมันจะสวยกว่าไหมนะคะ นี่แวะเติมน้ำมันแล้วเมื่อกี้ง่วงมาก คือเราติดขนตาปลอมใช่ไหม แล้วเรานอนน้อยอะไรเงี้ย แล้วเหมือนมัน ลืมตาไม่ขึ้น ง่วงแบบสับประงกเลยนะ แล้วก็เมื่อกี้แวะซื้อขนมปัง วันนี้จะไปนอนบ้านแฟนนะ ต้องกินขนมปังอีกแล้ว เศร้านะ คือไปไปอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรหรอก แต่มันเศร้าตรงที่ต้องกินขนมปังนี่แหละ กินขนมปังเช้ากับกินขนมปังเย็น มื้อเที่ยงเป็นมื้อเดียวที่ มีอาหารร้อนๆกินนะ แล้วก็บ่ายสามกินเค้ก มันก็ดีแหละ แต่ว่ามัน เวลากินข้าวบ้านเขาแล้วดึกๆกลับไปบ้านชอบอยากกินอะไรตอนดึกๆทุกทีเลยที่แบบว่าเป็นอาหารไทยอะไรแบบเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ